ก๊อฟไอ้ก๊อฟ พระแดงนี่ผมฟังมาเท่าไหร่ พระแดง
พันแปดครับ
ผ่อนใจ ผ่อนใจสามพันห้า
เอ่อทีมงานเอาคุณส้มคุณส้มมาแล้ว ท่านไหนไม่ได้จองโต๊ะเข้ามานะครับสอบถามที่หน้ากองอำนวยการได้นะครับ จะมีลุงอยู่นั่งอยู่นะครับ ที่หน้ากองอำนวยการนะครับท่านที่ไม่ได้จองนะครับ ตอนนี้ลุงยืนแล้วนะครับ จะมีลุงลุงอยู่มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเราประสานงานให้ดูแลให้นะครับ ก็หลายๆท่านตอนนี้เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ อาจจะต้องช่วงนี้จะได้ใช้เสียงกันเยอะนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งทุกท่านได้รับทราบไว้ก่อนนะครับ อาจจะต้องใช้เสียงเยอะนิดนึงนะครับก็เพื่อความอ่าสะดวกสบายนะครับในการประสานงานอะไรต่างๆนะครับผม ก็
คู่ใช่ไหม
เรื่อง อ่าที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องมิจฉาชีพนะครับ ระวังกันด้วยนะครับระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับระมัดระวังทรัพย์สินพระเครื่องของท่านให้ดีนะครับบางทีคนดูดู ดูกันเยอะๆนะครับ ก็ดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับตอนนี้โต๊ะหน้างานเหลือยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว เดี๋ยวเรา
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเตรียมเสริมไว้บริเวณใต้ต้นโพ
โอเคครับ เดี๋ยวจะมีใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆแบบใต้ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเสริมให้ใต้ต้นโพด้านข้างกองบริการตรงนี้นะครับผม
นั่งได้นะข้างๆเข้าไปถึงนะครับมีคนจองโต๊ะไว้แล้วนะ แล้วก็ท่านใดนะครับ วันนี้สะดวกตอนเย็นนะครับมี คอนเสิร์ตเปียกหัวกรวยซ้ายทางขวานะของพี่โอ๊ตบางแค
หัวอะไรนะ
คอนเสิร์ตเปียก
หัวอะไรนะ
หัวกรวย
หัวกลวย
นะหัวกรวย
ซื้อบัตรได้ที่กองอำนวยการนะครับท่านไหนจะไปร่วมงานครับมีใครมาบ้างนะ
เกือบสามสิบอ่ะ
เย็นนี้
มีคุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
อันนี้โพสอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมดูก่อน
ครับ
ตรงนี้มันทุนเก่ามัน
คุณครูไก่เรามากับเพนน้อยร้อยลีลา
ขึ้นลงลง
เพลงน้อยร้อยลีลา
แล้วก็
อันนี้เอา
คุณทรายนักร้องผมยาว
เจ็ดหมื่นพี่
นักร้องผมยาว
เดอะเจนเทลแมน
ครับ
แล้วก็ดีเจคนสวยของเราน้องจ๊อบแต
สองพันแปดครับ พวกนี้งานดีนะพี่พวกนี้งานดีมีใบล่างนี่
บัตรเป็นราคาพิเศษนะครับ
เล็กๆนี่ไม่เนียนนะ
พูดเลยดีกว่าเนาะ บัตรสำหรับพี่น้องวงการบาสนะครับถ้ามาซื้อที่กองอำนวยการซื้อจากผมนะ
ครับ
ถ้าเพียงแค่ท่านเอาหางตั๋วมานะครับ
ครับ
มาแลกซื้อตอนนี้หน้างานขายใบละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
นะครับปรับราคาขึ้นจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็มาเป็นสองร้อยบาท
เพราะว่า
คนคนเยอะ
ต้องการเยอะ
เมื่อกี้พี่โอ๊ตบอกว่าคนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้ว ของเราราคาพิเศษเดี๋ยวพี่พูดราคาเลย พูดได้เลยนะของผมราคาพิเศษนะครับคุยกับพี่โอ๊ตแล้วพูดได้พูดได้
ครับ
เพราะว่าราคานี้เป็นราคาพี่น้องวงการ พระไม่ว่าพี่โอ๊ตจะทำเขาเรียกว่ากิจกรรมหรือธุรกิจอะไร แต่พี่โอ๊ตก็ไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเองว่าพี่น้องวงการพระเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามาซื้อบัตรที่หน้างานบริเวณกองอำนวยการนะครับ จะเหลือราคาเพียงใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะถ้ามาซื้อกับผมแล้วผมรับประกันว่าถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ได้ดูศิลปินชื่อดังเยอะมากๆเลยครับ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อยู่ที่กองอำนวยการเลยนะครับ
นะครับมาซื้อได้เพราะว่าผมถือตั๋วอยู่เล่มหนึ่งนะครับ เป็นบัตรมาตรฐานนะท่านท่านได้เข้างานแน่นอน คอนเสิร์ตจัดที่สนามตลาดทริปเล
ตลาดตลาด
บริเวณด้านหลังนะครับตลาดปลาบ้านโป่งจะรู้จักกัน
โอ้โหเมื่อวานไปดูสถานที่ใหญ่มาก
สถานที่ใหญ่มากสถานที่จอดดีนะครับ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าเรื่องการรักษาความปลอดภัย
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นงานพวกเรานะเป๊ะมาตรฐาน
ไอ้เรื่องเยอรมันเรื่องภายในงานนี้หมดห่วงกดได้เลยไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
เข้ามา
เห็นเห็นได้ข่าวว่าพี่โอ๊ตใช้คำว่าเข้าไปกับตัว ทุกอย่างข้างในอุปกรณ์มีแล้วคุณกินนมกินน้ำไม่ต้องเอาเข้านะฮะ
มีหาแค่ซองกันน้ำใส่โทรศัพท์มือถือไป
หาซองกันน้ำใส่โทรศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นปืนฉีดน้ำนะฮะปืนใช้งานจริงก็ไม่ต้องเอาเข้านะเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็หัวจิตหัวใจการพนันสู้ก็เก็บไว้ที่บ้านนะฮะเพราะว่าไปงานเราก็ไปเที่ยวกันให้สุดสนุกนะฮะเราไม่ได้ไปทำธุรกรรม แล้วเป็นเป็นประเพณีครั้งแรกของบ้านโป่งงานคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรี
เรา
ถ้าท่านใดนะไม่สะดวกมาเดินซื้อบัตรนะครับกลัวพระท่านหายนะครับ ท่านสามารถเรียกเจ้าหน้าที่โต๊ะแดงได้เลย แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โต๊ะแดงเนี่ยเขาจะวอลมาหาผมที่กองอำนวยการได้เลย ผมจะส่งนะฮะมือขวาที่อายุน้อยนั่งข้างๆผมเนี่ยนะครับ เดินเอาบัตรไปให้นะครับ บัตรในราคาพิเศษสำหรับพี่น้องวงการพระนะครับสำหรับท่านที่มาภายในงาน เพียงใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ
คุณรู้ไหมว่ามันถูกกว่างานเปิดที่คอนเสิร์ตงานวัดนะ
ถูกกว่าเยอะดู
งานงานวัดนี่ศิลปินอย่างน้อยร้อยห้าสิบบาท
ดูลิเกแพงกว่านี้อีกนะ
อ่าแพงกว่า
ใช่ครับถูกมาก
แล้วบัตรถ้าซื้อในงานประกวดนี่วันนี้ผมต้องตัดสินใจพูดแล้วนะเพื่อพี่ผมขายบัตรก่อนได้มาเล่มหนึ่ง
ราคาพิเศษจริงๆนะ
หนึ่งร้อยแต่ถ้ามีที่ไหนให้ถูกกว่านี้คงไม่ เดี๋ยวก็หมดแล้วตอนนี้จากหนึ่งร้อยใบตอนนี้เหลือประมาณสักหกสิบใบเมื่อวานเมื่อวานขายไปในงานประกวดเราสี่สิบกว่าใบนะครับท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับเตรียมตั๋วป่วยนะครับ
โอ้โห วอต้อง
เป๊ะไหว้ซ้ายขวานะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงสี่โมงเย็น ประมาณนั้นนะฮะ เมื่อวานผมก็เข้าไปดูหน้างานมาแสงสีเสียงพร้อมนะครับอ่าแล้วก็ทำเป็นบ่อยางใช่ไหมเนี่ยที่เป็นปาร์ตี้โฟมสองบ่อนะแล้วมีโซน วี ไอ พี ร้านอาหารร้านค้าที่ดื่มแล้วก็ที่จอดรถเยอะมากนะครับเยอะมาก ไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็โต๊ะแดง ที่ผมแจ้งไปเหลือกี่ตัวนะ ยี่สิบตัวสุดท้ายถ้าตรงนี้เต็มนะครับเดี๋ยวเราจะส่งเสริมให้โรงเรียนต้นโพเหลืออีกสิบห้านาทีเราจะขยับลงโต๊ะโต๊ะเสริมเลยนะครับเนื่องจากผมประเมินแล้วแหละว่ายี่สิบตัวเนี่ยหน้างานพอแล้วนะครับเมื่อวานเราแจ้งไว้เราเหลือเท่าไหร่นะเนี่ยร้อยสิบ
ร้อยสิบ
นี่เท่ากับว่าคนมาหน้างานวันนี้เกือบร้อยตัวนะ
อันนี้เฉพาะหน้างานนะเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวสายเดี๋ยวก็ต้องมีมาอีกนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราจะ standby ไว้นะครับจัดทีมไว้รอทุกท่าน
หนึ่งพันตัว เหลือแค่ยี่สิบ
เต็ม เหลือยี่สิบก็ไม่อันนี้ไม่รวมเสริมอีกนะ
ไม่รวมเสริมนะโต๊ะเสริมต้องใช้โต๊ะของ
ครับ เวที
อ่าใช่เวทีดูไฟแล้วก็มีโต๊ะวัด ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา
เผื่อยังท่านไหนยังไม่ได้จองโต๊ะเข้ามานะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านมาสอบถามที่กองบริการได้หรือทีมงานนะครับที่ใส่เสื้อคอปกสีน้ำเงินทุกคนเลยท่านสอบถามได้หมดเลยนะครับ
เพื่อทีมงาน
เสื้อทีมงานที่เป็นคอปกสีน้ำเงินนะครับท่านสามารถสอบถามได้เลยว่าสามารถนั่งตรงไหนได้บ้างตรงนี้นั่งได้หรือเปล่า
บางที อันที่ว่างเนี่ยจะมีเก้าอี้ยกขึ้นอยู่นะครับส่วนโต๊ะที่เขาแปะแล้วนะครับผมรบกวนนะครับท่านอย่าไปนั่งทับเขานะใครที่ยังไม่ได้จ่ายเงินก็ให้จ่ายด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่เดินตรวจนะครับ
เอาครับ เดินดูรอบหมดแล้วครับ
แล้วตั๋วที่แปะไว้แล้วยังไม่มีเจ้าของท่านอย่าไปดึงตั๋วไปดึงอะไรบนโต๊ะของนะครับ
เจอเจริญพรล่าง
อ่าใช่อย่าไปดึง
เหรียญเดียวครับ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับภายในงานมีทุกที่นะมีทุกที่
เสมาพุทธะ ลายฉลุข้างเนื้อเงินครับ เหรียญหนึ่ง
เราไม่อยากให้ จับมิจฉาชีพไม่อยากให้มีมิจฉาชีพได้ในในในงานจังหวัดราชบุรีนะครับ
แล้วก็ไม่เจอพระหลวงปู่อีกเดี๋ยวรอสายๆเดินอีกรอบครับ
เพราะสองครั้งสองที่ที่เราจับผ่านมาล่าสุด
ให้
ไปไม่รอดนะครับทั้งสองที่เลยนะครับจับได้แล้วก็โดน ส่งดำเนินคดี
ไปเขาไปเขาไปอยู่ข้างในบ้านเขา
นี่นะ
ไปไปรอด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 ได้แค่นั้น
ใช่เขาเราได้ส่งเขาเข้าไปประเทศฮ่องกงแล้ว
ครับ ส่วนงานนี้เราไม่อยากให้มันเกิดนะครับก็แจ้งไว้ไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านไหนมีเบาะแส
เจริญพรล่าง เจอเกือบทุกสนามนะครับ
เผื่อเจอว่าเฮ้ยพี่ครับคนนี้ผมเคยเห็นคนนี้เคยมีประวัติคนนี้เคยทำที่โน่นที่นี่มาท่านมาแจ้งได้นะครับคนนั้นคนนี้ชี้เป้าได้เลยเดี๋ยวเราจะคอย
แต่ขอ เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะเก็บทุนไว้ เจอพระหลวงปู่รุ่น
สอดส่องคอยดูแลให้คอยตามติดให้นะครับ
อื่นมากนะครับ เจริญพรล่างได้เกือบทุกสนามครับ
เราจะมีทีมสี่กองฉุกเฉินนะฮะสองผู้
เดี๋ยวไปรอ
มือซ้ายมือขวานะครับคอยดูแลคอยตามประกบให้เผื่อท่านไหนมีเบาะแสนะครับ
เจอของ หลวงปู่ที่อื่นมากครับ เก็บทุนไว้ก่อนครับ
อาจารย์เฉินก็กำลังเติมพลังไงมาเช้ากว่าเขาตื่นสายแล้วมาถึงทานข้าวเลย
ถึงปุ๊บกินปั๊บ